จะไปยืนอยู่ตรงนั้น ที่เธอยืน จะเขี่ยถลนลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน
คุณอาจะไปไหนเหรอคะ
ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น
ลำแข้ง เธอมาก็ดีแล้วใครบอกให้เอาตะกร้าผ้าของเธอมาไว้ในห้องฉัน
แล้วทำไมลำจะเอามาไว้ไม่ได้ล่ะคะ ก็ลำเป็นเมียคุณอาเนี่ยค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลำแข้ง เสื้อผ้าของเธอน่ะมันกองขี้เกลือขึ้นมาหลายเดือนแล้ว
นี่คุณอาว่าลำเหรอคะ คุณอาหาว่าลำสกปรกสกมกสกเปรกเหรอคะ คุณอาจะพูดอย่างนี้กับลำไม่ได้นะคะลำรับไม่ได้
ฉันไม่ได้ว่าเธอจกกระเป็ดเลยนะฉันแค่ว่าเธอซกมกเฉยๆ
อ๋อสกมกดีขึ้นไม่หน่อย ฮะ คุณอากล้าว่าลำนี้เลยเหรอคะ คุณอาได้กับลำแล้ว คุณอาจะมาทิ้งลำไม่ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นลำจะบอกคุณน้ำพองว่า ลำเคยมานอนที่ตรงนี้ กับคุณอา จะบอกดีไหมนะ ที่นอนตรงนี้ที่คุณน้ำพองเคยนอนกับคุณอาลำแข้งก็เคยนอนมาเหมือนกัน แล้วถ้าอย่างนี้ คุณน้ำพองรู้ว่าลำแข้งก็เคยนอนกับคุณอาในที่นอนตรงนี้เหมือนกัน คุณน้ำพองจะเป็นยังไงนะจะบอกดี หรือไม่บอกดีนะ
อย่านะอย่าบอกนะ อย่าคิดเลยสั้นอย่างนั้น
คุณอาคะ ถ้าคุณอาไม่อยากให้ลำแข้งบอกคุณน้ำพอง คุณอาก็ต้องบอกรักลำแข้งก่อนสิคะ
คุณลู ลำแข้งฉันซื้อของมาฝากเยอะแยะเลยเนี่ยพอดีสินค้ามาน่ะอันนี้ผักกรอบ ของลำแข้งจ้ะ แล้วก็อันนี้ถ่านคุณลูจะได้ชงกาแฟจะได้ต้มน้ำนะจะได้ร้อนๆเอ้าแล้ว สองคนนี้ มาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไงอะคะ มีอะไรกันหรือเปล่า ลำ คุณลู
เปล่าจ้าน้ำพอง
ขอบคุณนะคะ คุณน้ำพองสำหรับผักกรอบเนี่ย ผักกรอบอันเนี้ยคงจะกรอบจนฟัน แตกไปเลยค่ะ คุณน้ำพองคะลำมีอะไรจะบอกคุณน้ำพองค่ะ แต่ว่าคุณน้ำพองเนี่ยจะต้องทำใจแข็งๆนะคะ
อย่า
คุณอาคะคุณอาจะไปอะไรกับหนูคะ ลำเนี่ยจะบอกคุณน้ำพองให้หมดเลยค่ะลำทนไม่ไหวแล้วค่ะ
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นอะ คุณลู ลำแข้ง
คุณน้ำพองคะ
อย่า
คุณน้ำพองคะ ทำใจดีๆนะคะ คุณน้ำพองคะลำแข้งอ่ะเป็นเมียคุณนายคนค่ะ
มันคืออะไร
ลำแข้งอ่ะเป็นเมียคุณนายลำแข้งอ่ะเป็นเมียคุณนายคนค่ะ
เจ้าขุนทอง ขุนทอง พบกับเจ้าขุนทองที่ช่อง
รับยานะครับ
ลำแข้ง
พอแล้วลำพองพอแล้ว ลำพองพอแล้วลำพอง ต้องหยุด
เฮ้ย ผมจะบอกความจริงให้ก็ได้ ฮัลโหล อีดิวเหรอ นี่เจอกันนะวันนี้ไปกินหมูกระทะกันนะ กูรำคาญอีชะนีสองตัวนี้มากเลยมาตีกันทั้งวันเลยเนี่ยฮะ
อะไรนะคะ คุณลูก อะไรนะคะคุณอา
เดี๋ยวเราแก้เครียดไปกินหมูกระทะกันดีกว่า โอเคนะเดี๋ยวเจอกันนะ มึงไม่ต้องให้เจ๊ใหม่เอาถ่านมานะกูมีถ่าน เดี๋ยวเจอกันนะ โอเคจ้า โอเค
เสียใจอ่ะ ลำแข้งค่ะ ลำแข้งค่ะคุณน้ำโม เสียใจอ่ะ กินผักกรอบกันดีกว่า
มึงรู้ตัวกันไหมพวกมึงเนี่ยไม่ได้มาโหหือกันหรอกแต่พวกมึงเนี่ยมาโหหิว
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าผิดศีลธรรมไม่งั้นจะเจอเวรกรรมแบบนี้โอเค bye bye <laughs>